เออเลยเปิดแล้วพี่ได้ดีจะเปิดไว้จนมาเอาเรา
ยายมาทำอะไรวันนี้ มาทำอะไรตอบ
ไม่ได้
มาเฝ้าสวนทุเรียนเพชร เอ้าเพชร เพชรเป็นไงวะ
ไม่อยู่
มาเร็ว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 
เดี๋ยวมันมาเร็ว
มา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 เข้ามา
เพชรมาเร็ว
มาเร็วเดี๋ยวผ่ายายไปหาหม้อแล้วมาเร็ว เพชร มา มาเร็วลูก
อ๋อน้ำมันนี่หวานไม่ออก
ฮะ เออมันต้องจ่ายน้ำโลนี่
เออมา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  นั่นแหละ โอเคมาแล้วมาแล้วยิ้มหวานแล้ว
อย่าทนนะอย่าทนนะอย่าไปไหนนะแล้ว
เอาไปไปเข้าบ้านยัง
มานี่ก่อนเลย
ผม
ทำหล่นร้อนแล้ว
ลีลาลีลา
เออไปไปขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
คนในห้องลงน้ำมาจากไหน
ไปเข้าไปเอาไปไปเร็ว เออเออหลูฟังโอเคพ่าน
มัน
มาตัวดังตัวดังมากลาง
ไม่ลงเลย
เออเออนั่นเนี่ยมันหลูฟังเอาเข้าบ้านเข้าบ้าน
ปันมันไม่ลงเลย
เข้าบ้านไปเร็วเดี๋ยวผ่ายายหาหม้อแล้วไปเร็ว
เออได้อุ่นตุนได้มันโน่นะ
ไม่
ไม้ถึงขันใจเห็นฟ้าได้ตายโยเต็มมัน
ได้หรือ
นั่นเองเอาแกล้งไว้ในบ้านแล้วเหรอ
หนูค่อยน้อยอยู่บนหลังคา
ยายมาทำอะไรวันนี้ ฮะ มาดูทุเรียน
ทำพ่อมึง
พูดจาดีๆเพราะว่าต้องออนไลน์ยาย
โน่โน่โน่คอยเดินเสื้อแดงแดงเหรอ
ใครเสื้อแดงเหรอต้น
โน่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 เดินกดวิโน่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 เดินไป
เออจริงไงมีคนอยู่เหรอ
นี่ตัวนั้นถือคนนี้อย่างโย่เลยไม่รู้
ไม่รู้มันเหรอ จะไปไหนแล้ววันนี้ต้องไปหาปาทิตย์ปะ ไม่ต้องนะ ทุเรียนยังไม่เป็นครับยังไม่ออกดอกครับต้องเอาปุ๋ยครับมาใส่ครับ ใช่แล้วนี่ต้องใส่ปุ๋ยเปล่าเหรอเรียน ไปได้วะ
นี่ตรงนู้น
ตอนน้ำปั๊มดีๆมันก็ไม่มาอยู่ถึงเข้ามาหลักปั๊ม ไหนอ่ะ เราต้องใส่ปุ๋ยเปล่านี่เรียน
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวจัดการเรื่องนี้กินไว้เอาเรื่อง
เราไม่ไปเอาปุ๋ยของปาทิตหรอ
ฮะ
ปาทิตนั่น
ว่าดิ
เออปาทิตแกขายปุ๋ยเห็นวะ
ไม่ต้องตัวบ้างพอใกล้ตอนเผาเลย มาเลยมันดีรถ
ตั้งเหมือนเร็ว
เรื่องมันไอ้มันหมัดช่วยยายเอง
ไม่ต้องเอาหัวเองเอาเองเหรอ
เออไปท่าหมดก่อนแต่มันยังไม่ถึงเวลาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ
อ๋อ เออคนนั้นก็โทรไปบอกกัน นั่นไงก็หลดเนี้ยหลดน้ำแล้ววางนี่เพราะว่ามันร้อนฝนก็ไม่ตก นั่นเตียวหิ้วปั๊มหิ้วปั๊มขึ้นปั๊มลงทีนี้ลำบากนะ ตักน้ำจากบ่อครับ เราถูกขโมยปั๊มไปครับแต่เรารู้ตัวคนทำแล้วครับ เดี๋ยวจะตามตัวล่ามันมา ตักน้ำจากบ่อครับ ว่าที่ใด กำลัง สูบ ทดลองสูบปั๊มขึ้นมาจากบ่อครับ ฮะ